กาแฟที่ใครหลายคนนิยมดื่ม จากการศึกษาที่ผ่านมาพบว่าการบริโภคกาแฟของคนสุขภาพดีทั่วไปไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย โดยบริโภคปริมาณปานกลางจะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคบางอย่างได้เล็กน้อย แต่สำหรับบางคนโรคประจำตัวบางโรคผู้มีอาการป่วยบางอย่างไม่เหมาะที่จะดื่มกาแฟ เพราะได้รับผลกระทบจากฤทธิ์ของคาเฟอีนในกาแฟทำให้อาการป่วยกำเริบหนักแย่ลงได้ ดังนั้นเราจึงควรทราบเพื่อไม่ให้กาแฟมีโทษ ควรหลีกเลี่ยงกาแฟเพื่อสุขภาพที่ดี มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้ที่เป็นโรคหัวใจ คาเฟอีนในกาแฟจะทำให้การทำงานของหัวใจมีประสิทธิภาพมากเกินไป ทำให้มีเลือดปริมาณสูงขึ้นมากเกินไป ทำให้หัวใจยิ่งเสื่อมเร็วขึ้น เพราะคาเฟอีนกระตุ้นการทำงานของหัวใจ ฉะนั้นผู้ที่เป็นโรคหัวใจจึงไม่ควรดื่มกาแฟเป็นอย่างยิ่งค่ะ สอง โรคความดันโลหิตสูงที่ควบคุมอาการไม่ได้ ควรหลีกเลี่ยงดื่มกาแฟปริมาณมาก เพราะกาแฟทำให้ความดันโลหิตทั้งขณะบีบตัวและคลายตัวเพิ่มสูงมากขึ้น นาน หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง หลังการดื่มเลยทีเดียว ดังนั้นผู้ที่มีความดันโลหิตสูงควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟโดยเฉพาะช่วงเครียดๆหรือช่วงมีภาวะความกดดันมากเป็นพิเศษ แต่สำหรับผู้ที่คุมความดันโลหิตได้ดีก็ไม่ได้รับผลกระทบดังกล่าวนี้ค่ะ สาม โรคไขมันในเลือดสูง ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟสดหรือกาแฟต้มที่ไม่ผ่านการกรอง เพราะทำให้คุมระดับไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดได้ไม่ดี เนื่องจากสารไดเทอร์ฟินที่อยู่ในกาแฟส่งผลให้คอเลสเตอรอลโดยรวมคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี แอล ดี แอล และไตรกลีเซอไรด์เพิ่มมากขึ้น ดังนั้นผู้ที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง จึงควรหลีกเลี่ยง โดยเฉพาะการดื่มกาแฟสดหรือกาแฟต้มที่ไม่ผ่านการกรองนั่นเองค่ะ สี่ กาแฟเพิ่มความเสี่ยงโรคกระดูกพรุน เนื่องจากคาเฟอีนมีฤทธิ์เพิ่มขับแคลเซียมออกทางปัสสาวะ หากดื่มกาแฟติดต่อกันเป็นเวลานาน จะทำให้ความหนาแน่นแร่ธาตุในกระดูกลดน้อยลง ถึงแม้ว่าไม่ร้ายแรงจนกระทั่งกระดูกบางมากเสี่ยงกระดูกหัก แต่สำหรับคนที่เป็นโรคกระดูกพรุนได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอ จึงต้องระวังหลีกเลี่ยงกาแฟและสุภาพสตรีที่ไม่อยากเสี่ยงกระดูกพรุนตอนอายุมากๆ ควรจำกัดปริมาณกาแฟต้องไม่เกินวันละสองแก้วเท่านั้นนะคะ ห้า ผู้ที่เป็นโรคกระเพาะควรหลีกเลี่ยงกาแฟ เพราะคาเฟอีนในกาแฟกระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยในกระเพาะออกมามากขึ้น จะยิ่งเพิ่มกรดในกระเพาะให้อักเสบมากยิ่งขึ้น ทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารหนักมากขึ้น โดยเฉพาะควรงดดื่มกาแฟเวลาท้องว่าง เพราะกาแฟอาจกัดกระเพาะอาหาร และผู้กำลังมีอาการลำไส้แปรปรวนควรหลีกเลี่ยงดื่มกาแฟ เพราะกาแฟกระตุ้นอาการปวดท้องและอาการท้องเสียได้ ทำให้รู้สึกปั่นป่วนในท้องมากขึ้น หก ผู้ที่ร่างกายขาดวิตามิน บี หนึ่ง ซึ่งวิตามิน บี หนึ่ง ช่วยรักษาสมดุลความมั่นคงของระบบประสาทภายในร่างกาย แต่กาแฟจะยิ่งลดการดูดซึมวิตามิน บี หนึ่ง และยังกระตุ้นการขับวิตามิน บี หนึ่ง ออกทางปัสสาวะ ฉะนั้นผู้ที่ร่างกายขาดวิตามิน บี หนึ่ง จึงควรงดดื่มกาแฟ เนื่องจากคาเฟอีนจะยิ่งเข้าไปขัดขวางกระบวนการดูดซึมของวิตามินให้ทำงานบกพร่องมากขึ้นได้ส่งผลให้มีปัญหาหลอดเลือด ระบบสมอง ประสาท และหัวใจตามมาได้ค่ะ เจ็ด หญิงตั้งครรภ์ เสี่ยงต่อการแท้งบุตรหรือร่างกายทารกไม่สมบูรณ์ ผู้หญิงมีครรภ์ดื่มกาแฟปริมาณมากตลอดช่วงตั้งครรภ์ จะมีผลทำให้ทารกแรกคลอดมีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ หรือคลอดก่อนกำหนด จากการศึกษายังกล่าวอีกว่าทำให้ทารกเจริญเติบโตแบบผิดปกติ หรือเพิ่มความเสี่ยงการแท้งบุตรได้สูงขึ้นอีกด้วย เพราะคาเฟอีนส่งผลกระทบต่ออวัยวะภายในของทารกที่กำลังอ่อนแอเบาบางอยู่นั่นเอง แปด ผู้หญิงที่ให้นมบุตรควรงดดื่มกาแฟ เนื่องจากการศึกษาพบว่าคาเฟอีนสามารถผ่านน้ำนมมาสู่เด็กทารกได้ ทำให้ทารกได้รับคาเฟอีนจึงมีพฤติกรรมผิดปกติ โดยกระตุ้นสมองทารกทำให้ทารกตื่น กระวนกระวาย ไม่ยอมนอน นอนน้อยลง และยังมีผลต่อกระเพาะลำไส้ของทารกจึงดูดนมได้ไม่ดีอีกด้วยและที่สำคัญ เด็กเด็กเล็กๆ เด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบปี ไม่ควรดื่มกาแฟนะคะ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ